ว้าวมีช็อกโกแลตวิกซ์เยอะเลยเธอคิดไปเยอะงั้นเหรอพวกเธอโชคดีนะสิสวยฉันได้คกันเดียวเอง <c oughs> นี่ระวังกระดาษห่อของเธอด้วยอยากก่าตะโกนใส่ฉันนะนถึงเวลาของเล่ยไฟฟ้าแล้วละเอ้ยอย่านะช่วยด้วยไม่เอานะเลิกเล่าได้แล้วไม่ใช่สชนับสนุพวกเธอสักหน่อยแต่ขนมช็อกโกแลตของฉันต้องหาง เหนือพูดได้ถูกก็คือช็อกโกแลตสองอันของฉันฉันลืมไปเลยว่าเธอวิซงมาเป็นคู่นะลืมงั้นเหรอแต่เธอลืมไปหรือเปล่าว่าช็อกโกแลตมันกระเด็นเป็นทั่วเมื่อตัดด้วยไฟฟ้านะ่ะทรายนักตะรโกนใส่ฉันเธอจะดีใจกับฉันมากกว่านะฉันมีก็ช็อกโกแลตแค่เดียวแต่ทังเธอไปตั้งหลายอันแนมะ่น,น,นั่นถ้าเธอกินหมดแล้วก็ถึงเวลาฉันเริ่มบ้าง <c oughs> ก่อนอื่นฉันต้องกำจัดที่ห่อออกก่อน ฉันบอกแล้วว่าที่หอทั้งหมดเลยตอนนี้ก็กินได้แล้วฉันชอบทริี่สุดเลยมันอร่อยทุกครั้งที่ได้กินโดยเฉพาะตอนที่มีเยอ่อแบบนี้ <Awesome. S 1> อ๋อฉันมีความคิดที่ดีแล้วล่ะ <Awesome. S 1> ทำไมต้องกินขนมแห้งๆในเมื่อเธอสามารถเอามาจุ่มในช็อกโกแลตได้นะกับนม <Hey. S 1> นี่เรากลเบลเปล่ลปาทำไมทุกอย่างไม่ได้ฉันอีกแล้วเกิดบันได้แล้วนะดูสิช็อกโกแลตธรรมดาทเพื่อเปลี่ยนเป็นนมช็อกโกแลตล่ะเธอไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนแนะ่ งั้นก็กินแล้วนะอร่อยจังเลย <Wow. S 1> ฉันว่าเธอกินหมดแล้วสินะงั้นก็ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตบ้าง <Wow. S 1> ก่อนอื่นฉันเอาที่ห่อออกก่อน <Wow. S 1> เป็นไงพูดสิว่ามันไม่เจ๋งอะ <Wow. S 1> ใช่แล้วแต่ยังไม่หมดนะถึงเวลามาสร้างตึกสูงๆกัน <Wow. S 1> ช็อกโกแลตนี้มันเหมาะมาเป็นมสดุดก่อสร้างสุดแสนอร่อยเลยละ <Wow. S 1> แต่ก่อนอื่นต้องเต่งพวกมันด้วยหนูถทลล่านะ มันจะทำให้ช็อกโกแลตเข้มข้นขึ้นไปอีกจากนั้นก็วางให้เข้าที่มาเริ่มสร้างตึกกันเลยอใช่เลยดูสิ่งที่ฉันทำสินี่คือตึกที่ทำมาจากช็อกโกแลตอันแรกของโลกมันสูงทะลุก้อนแม่ไปเลยถ้าไม่มันใดฉันคงทำไม่เสร็จแน่ฉันไม่นึกเลยมันจะออกมายอดเยี่ยมขนาดนี้ถ้ารลยใช่ไหมว่านี่โอกาสของเราแล้วแน่นอนฉันรู้มันเริ่มกันเธอะ แปลกจังทำไมทุกอย่างมันซันแบบนี้เอยช่วยด้วยอ๋อฉันบอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะพวกเธอทำได้ยังไงอะน้ำมันฉบ <q> ับแของฉันนะยังดีนะที่ฉันมีหมวกในนภายเนี่ย,ยมันช่วยชีวิตฉันไว้เลยอะไรกันทำไมฉันถึงชคอ้ลายขนาดนี้ฉันได้ยินล่นลูกตาลเดียวเ เธอไม่มีโชคเลยถ้าเธอหัวเราใส่ฉันเธอต้องเจอนี้มันเหนียวมากเลยรู้ไหมเป็นไงชอบไหมพอสักทีอะมันดูกันว่าเธอชอบนี่ไหมเอาละนะฉันชอบมันสนุกสนุกด้วยซ้อนมาเกิดเทพฉันว่าเธอต้องหลงกลแน่นอนจูเลียดูสิลูกตาฉันออกมาด้วยเอออะไรลูกตาน่ะสิอลูกตาของจริงเอาไปไกลๆอ๋ออ๋ออะไรเนี่ย ฉันว่าเธอกำลังสำลักอะเราต้องช่วยกันทุบหลังเธอแล้วทุกอย่างจะโอเคนี่มันเป็นช็อกโกแลตบอลที่อร่อยสุดๆเลยฉันชอบกินมาก <What? S 2> อะแล้วลูกตาม,มันจากไหนเนี่ยสยองสุดๆเลยดูเหมือนมันเป็นของจริงสุดๆเลยใช่ไหมใช่สิมันเหมือนมากแต่ไม่อย่างหนึ่งที่ต่างคือมันอร่อยมากเลยแล้วก็มีครีมสอสซข้งในด้วย เธอบอกว่าครีมนั้นเหรองั้นดูฉันนะถึงเวลาฉันกินลูกตาแล้วล่ะมีบางอย่างขาดหายไปขอลูกตาอีกสิไม่เธอห้ามแต่กว่าฉันนะฉันกินได้เธอไม่ต้องช่วยหรอกขอสักอันนะเราเป็นเพื่อนกันนะงั้นมาแบ่งกันเถอะไม่เหลืออะไรให้แบ่งแล้วฉันกินหมดแล้วล่ะดูสิมันว่าวเปล่าแล้ว อะไรกันเนี<_<_่ยทำไมฉันเห็นทุกอย่างขึ้นชัดเลยเพราะว่าเธอต่างๆว่าอย่างไงล่ะนี่เราตะเล่นหรือเปล่าทำไมฉันถึงได้นเอาได้สุดตลอดเลยเราไม่มันฝรั่งทอดก่อบไปเลยแต่ทาไมแค่เดียวเองฉันหยิบมันไม่ได้ด้วยซ้ำมันเล็กมากเลยแต่ฉันเนี่ยดีๆแล้วถ้าเราไปใต้ต้นทำไมเนี่ยทำไมนั่นเหรอ ฉันก็ต้องกินมันอย่างดีเพราะงั้นฉันว่าแหนบไม่ได้ช่วยฉันได้ทตกคนจะกินได้แล้วดีกลมาน่งหัวเราะฉันนะได้เลยง่ายจะตายฉันจะกินให้หมดแท่เดียวอย่างรวดเร็วฉันก็แค่ต้องเปิดมันก่อนอ้ออะไรเนี่ยทำไมมันปิดแน่นจังเลยฮ่าฮ่าปีเตอร์อ่อนแอมากเลยเหมือนเด็กผู้หญิงเลยฉันไม่ใช่เด็กผู้หญิงนะมีวิธีดีๆแล้วล่ะต้องใช้เลื่อยออกมาเลย ฉันบอกแล้วแถมเมื่อของฉันก็ไม่เลอะด้วยขนมจะเป็นข้าวปากฉันเดี๋ยวนี้แล้วอร่อยจังเลยว้าวเออใช่ฉันไม่คิดว่ากระป๋องจะทำให้หน่มน้อยสลบไปได้นะถึงเวาของฉันกินบ้างแล้วล่ะ อร่อยสุดๆเลยเยี่ยมนี่เจ็บนะก็มันอร่อยนี่อร่อยสุดๆเลย<ะ>ฉันยังมีชีวิตอยู่โออหรือไม่มันอร่อยมากเลยฉันหยุดไม่ได้แล้วไม่อยากจะเชื่อเลยมันเจ๋งมากเจ๋งที่สุดเลยห<ะ>ลบแล้วพายุมาแล้วนี่เธอน่าจะให้หมวกกับฉันด้วยนะเราไม่ต้องใช้หมวกหรอกเราต้องหยุดเธอแล้ว ว้าทำได้ดีมากมันได้ผลเกิด <What? S 1> อ,อะไรขึ้นช่วยฉันออกไปทีอี hey. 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 อะไรก็ได้แต่ไม่ใช่บรอกโคลี <Hey. S 1> บรอกโคลีงั้นเหรอ <Okay. S 1> แต่ทำไมฉันถึงได้เม็ดละ <Okay. S 1> ่ะโอเคออมันไม่อร่อยด้วย mm hmm. พอแล้วฉันว่าฉันต้องปลูกมันละ <What? S 1> <laughs> จากนั้นเราจะได้รู้ว่ามันจะเงอ,อกมาเป็นอะไร่อะ หยุดขุดได้แล้วหยุดสิที่มันเต็มหน้าเราไปหมดแล้วนะโอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจนะฉันแค่ตั้งใจปลูกต้นไม้น่ะถ้าหลังที่ฉันรอให้มันโตพวกเธอก็กินบรอคโคลี่ของเธอได้แล้วนะโอเคถึงเวลาฉันกินแล้วแต่ปัญหาก็คือฉันเกลียบบรอคโคลี่มากเลยนี่มันเหม็นเขียวสุดๆเลยมันกำลังมีแมวอยู่ในปากของฉันน่ะไม่ฉันเกลียบบรอกโคลี่สุด ฉันไม่เคยกินอะไรแย่แบบนี้มาก่อนเลยฉันต้องดื่มอะไรล้างปากด้วยอ๋อน้ำถอยืยิ้มหน่อยสิดูสิคอยดูนะมันกำลังโตแล้วโค้กขงเธอทำให้ต้นไม้ของฉันโตจริงเหรองั้นตอนนี้เธอกินมันได้แล้วดิแต่นั้นไม่ใช่ดอกไม้นะเป็นบรอกโคลีอะกินเหรอแต่ฉันดูแลมันมาตั้งนานนะฉันว่าอย่างนี้น่าจะอร่อยก็ได้นะไม่เลย นี่เป็นคนปลูกที่ใหญ่จริงเพรคาคลีนี่มันหัวสุดฉฉันกินไม่ไหวแล้วหน้าของเธอเต็มไปด้วยดินเลยฮ <laughs> ย่าหัวเราะนะโจเลียเหลือแค่เธอแล้วฉันเหรอแต่มันใหญ่มากเลยฉันกินไม่ไหวอ๋อรู้แล้วปี๊งเดียละดูบนท้องฟ้าสิน้ำร้ต่้งดาวไหนๆที่จริงๆก็ตอนที่เธอกำลังโมหะอยู่ฉันก็จะกำจัดพวกนี้ไปให้หมดน่าสิ้นกันไปแล้วอ้อเธอคิดว่าพวกเราจะไม่รู้เหรอดีนะที่ฉันมีถ้วยพิเศษนะ เอ้ยจะอ้วกดูสิฉันกินจะหมดแล้วมันแย่ามากเลยนี่มันจะแย่ขึ้นอีกนะั้นดูสินี่คือทั้งหมดของเธอที่โยนทิ้งไปขอบคุณฉันสิฉันไม่อยากกินนะ่ะแต่ดาว่าคนต้องกินแล้วสินะ <c oughs> ลูวกว่าสกีเตอร์แจมเลยแต่ฉันอยากได้มากกว่านี้เฮ่าจดเลียได้น้อยที่สุดแล้ว ไม่ใช่แค่น้อยนะแต่ฉันได้ดีกว่าการเดียวเองแต่ถ้ายังดีใจเรลาเกินไปนะฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไงให้มันใหญ่ขึ้นฉันแค่ตังการใช้ไอโฟนจากนั้นก็ส่งเข้าไปที่ลูกกว่าเจ๋งนีเลยตอนนี้มันใหญ่ขึ้นแล้วและก็น่าอร่อยขึ้นด้วยละใช่แล้วมันพิเศษจังมากอม่ร่อยสุดๆฉันเกือบจะอิ่มแล้วละ ตอตาเธอแล้วพอสได้เลยดูนะฉันจะรับลูกกวาดด้วยปากเธอเคยเห็นไหมล่ะ <S 2> <S 2> โอ๊ยผิดพลาดนิดหน่อยอะนิดหน่อยเหรอเธอรับไม่ได้ด้วยซ้ำช่างเธอะยลืมน่งของเธอดีกว่าตาฉันแล้ว <S 2> <S 2> อย่างน้อยก็ให้ลูกกวาดูสักอันนะสีเหลืองก็ได้แน่นอนว่าไม่ไม่มีทางมันเป็นของฉันสิ่งที่ยากที่สุดก็คือจะเลือกกินสีไหนดินะ จะเริ่มจากสีไหนดีอืม mm. ฉันว่าฉันต้องการตัวช่วยละว้าว <Wow. S 1> ถ้ามาเป็นสีอะไรฉันจะกินอันนั้นเลยว้าว <Wow. S 1> และฉันจะไดเริ่มจากสีเขียวว้าว <Wow. S 1> จริงๆนี่คือสีปวดของฉันเลยฉันได้โชคดีจริงๆ mm. um. ทุกอย่างอย่างรวดเร็วตูกกวานี้มันอร่อยสุด,สดขอฉันมุนบ้างนะอะไรนะ่ะว้าวมันกำลังเรืองแสงแล่ะว,ว้าวดูสิมันเป็นลูกกวาดยักษ์อร่อยจังเลยไม่เล้วไม่เล้วไอ้ข้างในยังมีลูกกวาดอีกเยอะแยะเลยนี่มันพอตลอดชีวิตของฉันเลยนะเนี่ย <What? S 1> ฉันไดอยาก,กินบ้างไมหมฉันบ้างนะโอเค แน่นอนฉันจะแบ่งเอามือมาสิฉันไม่โลมมากหรอกมันไม่พอสำหรับทุกคนเลยขอบคุณนะปีเตอร์แล้วหลักของย่าต้องการอะไรล่ะเฟรนช์ฟรายฮะเยี่ยมเลยย่าจะทำมันฝรั่งที่อร่อยที่สุดให้กินเลยล่ะก่อนอื่นเราต้องเทน้ำมันลงในกระทะและตอนนี้ก็หันมันฝรั่งกันเลยย่าคะมันไม่เหวเฟรนช์ฟรายเลยสักนิดนะแต่ก็ดี รอบนี้จะชนนะฉันจะเป่ามันฝรั่งกันเอาละโอ้อะไรกันเนี่ยทำไมมันหนึงไม่ดีเลยอ่ะเราต้องการเครื่องแบบพิเศษแล้วเหรใช่แล้วตอนนี้ต้องได้ผลใช่แล้วี่ต่างหาววิธย์ีหันหมันฝรั่งที่แท้จริงหนึ่งสองและก็เรียบร้อย แล้วไม่เป็คไข่ทอดใน,นกระทะแบบนั้นนะเราต้องทอดในหม้อทอดกรอบแบบนี้เราใส่มาฝรั่งลงไปแล้วก็ทอดในน้ำมันเลยแบบนี้แหละแล้วก็รอจนกลายเป็นสีเหลืองทองนะ<ฮ>เยี่ยมอ๋อแล้มาฝรั่งของหนูหายไปไหนอะฉันตอกมันหมดเลยเหรอทำได้อย่างไงเนี่ยไม่ต้องกังวลน,นะหลานละแต่มันฝรั่งไม่มีซอ้อนมะเขือเทศได้ยังไงละ่ะ ซอสมะเขือเทศไม่หมดกับฉันฉันคือเชฟและเชฟที่เก่งที่สุดก็ปรุงซอสมะเขือเทศด,ด้วยตัวเองละ่ะนี่คือผลงานชิ้นเอกของฉันเลยเฟรนฟรายที่สมบูรณ์แบบใครๆก็ทอดมันฝรั่งกันหมดแล้วอ่ะแต่ฉันมีแค่เปลือกทำยังไงดีนะอ๋อฉันรู้แล้วทำไมต้องนั่งเสงละ่ะในเมื่อฉันสามารถสั่งเดลิเวอรี่ได้นะแต่ก็นี่ไงเฟรนฟรายของฉัน ันฝรั่งโฮมเมสเสร็จแล้วเหรอแฟตไฟจากเชฟโอ้โ oh, ของอร่อยเยอะมากเลยยังเป็นอันนี้อ oh. แต่มันฝรั่งอันนี้ดูน่าอร่อยจังเลยมาลองกันโอ้ยเพ็ดจังเลย oh. ฉันไม่ชอบกินเพ็ดเด้อแล้วจานนี้คืออะไรเนี่ยอ้ oh, อร่อยจังเลยฉันชอบฝรั่งอันนี้แหละเย้ฉ yeah, ันชน,นะเป็นไงล่ะ เอาล่ะแล้วครั้งนี้ทำอะไรดีนะฉันอยากกินไข่ดาวง่มากทุกจานต้องปรุงด้วยความรักนะดังนั้นไข่ดาวของย่าจะเป็นรูปหัวใจละ่ะเราต้องทอดใส่กอก่อนและจากนั้นก็อตอกไข่ลงไปแบบนี้เลยเออกมามิเซ็มาก แรงเท่าไหร่ก็ยังสูงแล้วเท่านั้นใช่ไหมงั้นก็เปิดไฟแรงสุงสดๆเลยต,ตอนนี้ก็ตอไท่อ๋อไปเปิดตกลงไปด้วยอะ่ะคงไม่มีใครสังเกตเห็นหรอกมัง้งแบบนี้กิดอรขึ้นหรือเปล่าไม่อะเรายังเห็นเปิดไข่อยู่ดีเลยฉันน่าคิดอะไรบางอย่างแล้วล่ะงั้นก็ผสมมันเลยแล้วกันโอ้หลานล้อเห็นได้ชัวอว่ามันไม่ปกตินะจากนั้นก็ติมนมลงไปตอนนี้ต้องไม่มีใครเห็นแน่นอน ดูและเรียนรู้นะนี่คือวิธีที่เชฟตัวจริงทำอาหารนะ่ะเราไม่ต้องการกระทะเราต้องใช้เครื่องเป็นขนมปังแล้วก็สับหัวหอมและก็กระเทียมด้วยจากนั้นตามด้อวะวคาโดฉันจะผสมมันทั้งหมดให้เข้ากันเยี่ยมมากและตอนนี้จะใช้เครื่องปัน้น <Whoa. S 1> มันออกมาดูดีมากเลยจากนั้นก็มาทาที่ขนมปังปิ้งกันเลย แบบนี้แหละตอนนี้ก็ได้เวลาของไข่แล้วลงเดียวก็พอแล้วล่ะเือ่มตอกใส่ชามและวจ้าชามเทลงในหมอ้อที่มีน้ำเดือด<ม>นั่นคือวิธีที่ฉันได้ไข่วิเศษมาล่ะตอนนี้ก็จัดลงจานให้สวยงามวิเศษมากส่วนสุดท้ายแบบนี้ล่ะ ตัดลงไปเลยว้าวัลออกมาเจ๋งมากเลยฉันก็ต้องจัดจานเหมือนกันนั่นเนี่ยฉันไม่เนัดและก็มาสตาร์จะช่วยได้ร้านรักแน่ใจเหรอพร้อมแล้วเอาล่ะมาดูกันเลยมันดูไม่น่ากินเลยโอ้หัวใจคุณยาไข่ดาวใบนี้มันของคุณย่าแน่นอนไม่ต้องใช้ซ่อมแล้วฉันอยากจัดการได้เหมือของฉันเลยอมอร่อยจัง แล้วจันนี้คืออะไรอ่ะมันดูน่าสนใจดีนะแล้วรถชาติละ่ะอ้ใช่มีอะไรแปลกๆแน่นอนของคุณย่าฉันนะโอ้หล่อหล่อย่าดีใจจังเลยครั้งนี้เราทำอะไรกันนะพิซซ่าพิซซ่างั้นเหรอมันค่อนข้าง,างสับสอนนะเราต้องทำยังไงละ่ะอาจต้องนวดแป้งก่อนหรือเปล่ามันได้ผล หรือไม่อ่ะเอ้ยทำไมมันเดียวจังเลยอ่ะโอ้ยย่ามีไอเดียแล้วเอาแป้งของย่าไปสิล้านล่ะขับคุณตนะ่คุณย่าแต่ของคนย่าล่ะ <Hey. S 1> จริงด้วยแต่ไม่เป็นไรย่าจะนวดแป้งใหม่ก็ได้สิ่งที่เราต้องการก็คือผสมสม่วนผสมแค่ไม่กี่อย่างจากนั้นก็เทปแป้งที่เสร็จแล้วลงในกระทะร้อนๆและมันจะกลายเป็นฐานพิซซ่าที่ยอดเยี่ยมเลย จากนั้นก็เทซอสมะเขือเทศแล on no well, then, <Fire. S 1> ้ว <im> ก <Right. S 1> ็เพิ่มผักลงไปเพื่อสุขภาพด้วยนะชีสนิดหน่อยด้วยละเอาละตอนนี้ก็เหลือแค่รอแล้วล่ะใครเขาทำพิซซ่ากันแบบนั้นกันเนี่ยเราต้องใช้แป้งข้าวโพดชนิดพิเศษสำหรับพื้นฐานนะมืออาชีพอย่างฉันเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้แบบนี้แหละนวดแป้งเลยและจากนั้นก็สร้างฐานกันเฮ้ยจะทำมันเราต้องทอดแป้งเดียวกันด้วยนะแบบนี้แหละ โอ้โหเจ้าอยาทำไมเหมือนกันน่ะแล้วเข้าบินเลยอยหล่นแล้วฉันเถอะล้มหมดเลยอะ่ะเราจะแก้ไขยังไงดีเนี่ยฉันรู้แล้วต้องสอนมันไว้ดีกว่าเอาละที่สอนมันแค่เล็กน้อยมาตอปแล้ก็พริกใส่กอกด้วยแล้วตอนนี้ก็พัาปันไว้แต่แน่นอนกดมันลงไปเลย ขังร้ายชัดฉันเลยฉันหวังว่าฉันไม่ได้เห็นมันนะมาใส่ผักกันดีกว่าซอสมะเขือเทศเปเปโรนี่และก็ชีสกำลังดีเลยล่ะตอนนี้ฉันใส่พิซซ่าเข้าไปในเตาอบแล้วแล้วก็ปล่อยให้มันอบมันออกมาอร่อยอย่างไม่น่าเหลอเชื่อเลยเตาอบงั้นเหรอไม่แค่เครื่องเป็นขนมปังก็พอแล้วล่ะฉันต้องยัดมันเข้าไปอืมใช่ไม่เหมือนอย่างที่ฉันคิดเลยอะ ส่วนฉันทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากแต่ก็นนะมันจะเป็นอย่างอนไปได้ยังไงล่ะนี่พิซซ่าของฉันนี่ของเยอะและผลงานชิ้นเอกของฉันเอาล่ะมาลองกันเลยดูเหมือนมีคนตั้งการวางยาพิษของฉันนั่นเนี่ยนี่มันแย่มากเลยแต่อันนี้ดูน่ากินจังงั้นก็มาลองกันใช่เราใิ้คันทังบิีเลยโอ้โห ส,สุดสมบูรณ์แบบแล้วก็อร่อยที่สุดด้วยใครจะชนะได้และถ้าไม่ใช่ฉันเต๋เขา้าฉันอยากกินแพนเคก้กฉันคือปร,รมาจารย์ด้านแพนเคก้กง่ายมากแค่ใช้ไฟแรงที่สุดแบบนี้แหละตอนนี้ก็เทปแป้งลงไปอย่างระมัดระวังมันสำคัญมากที่ต้องพลิกให้ตรงเวลานะฉันไม่เข้าใจเลยทำไมต้องทำแพนเคน้กเล็กๆหลายอันด้วยอะ ไม่แม้เราสามารถทำชิ้นใหญ่ในครั้งเดียวได้เลยนะนอกจากนี้แพนเค้กธรรมดายังน่าเบื่ออีกด้วยงั้นก็มาเพิ่มเยลลี่กันเถอะเยี่ยมไปเลย <c oughs> อือเยลลี่ละลายอ่ะโอ้ใช่ใครจะรู้ละ่ะว <c oughs> ่้ช่างเถอะงั้นมาทำแพนเค้กอันนี้ก่าครั้งนี้ทำกับ m อ็มละ <c oughs> และยังไม่หมดนะเราสปริงเข้าหลักสีลงไปด้วย ส่วนย่จะเทน้ำเชื่อมเมเปิลลาดลงบนแพนเค้กละ่ะพวกเขาก็ทำได้ดีนะแต่ฉันต้องไม่น้อยหน้าใครฉันรู้แล้วเราต้องใส่นูเทลล่าลงในแป้งและแป้งจะกลายเป็นรสช็อกโกแลตล่ละสิ่งที่สำคัญคือต้องผสมให้เข้ากันและฉันจะวางช็อกโกแลตไว้ตรงกลางแบบนี้มันกระทะเยี่ยมเลย ผลเบอร์รี่ด้วยสำหรับการตกแต่งหน้าแพนเค,ค้กแชนชนละฉันจะาดน้ำเชื่มรสตอเบ,บรี่ลงไปด้วยนะวิเศษไปเลยเรีย่ยมมาก้อมแล้วอย่าทำด้วยความรักเลยนะแพนเค,ค้กที่ดีที่สุดในโลกเธอต้องชอบเหมือนฉันที่สุดเดี <c oughs> ๋ยวเรามาหาคำตอบกันเลยื <c oughs> อะไรกันเนี่ยแพนเค,ค้กของย่างนั้นเหรออืมอร่อยจังเลยแล้วเชฟทำอะไรมานะโอ้เมมาแต่ยังไงก็ย่าก็ฉันนะเย้ yeah. ่ายทุกคนฉันสัญญาไว้แล้วกับพวกเธอว่าอาจจะทำอะไรสนุกๆก,กันแต่ก่อนอื่นเราไม่เล็นเอมมาแลอไม่รลันได้กัน ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วจริงๆไปกันเลยก็ตามนั้นแหละยิ่งกว่านั้นฉันเลิกปดวดีๆแล้วว้าบั้งหลังมันมีพริกล้อนๆอยู่ด้วยล่ะฉันไม่แน่ใจนะว่าเธอจะชอบมันน่ะแต่เธอก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วเมื่อเลิกไปแล้วน่ะอะไรกันเนี่ยเออไม่นะพริกเผ็ดจริงๆเหรอพอกันทีฉันไม่อยากกินมันจุดได้ยังไงกันดีเนี่ย ไม่รู้สิเธอน่าจะลองดูนะฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นไอเดีที่ดีไหมฉันเพ่มีทางเลือกแล้วสินะเอมฉันรู้สึกร้อนร้อนขึ้นมาแล้วล่ะนี่มันฝันร้ายชัดๆเลยแต่ก็นะ่าเธอทำได้ดีมากทำได้ดีนี่เรนดาเธอเป็นยังไงบ้างล่ะฉันได้เลือกปุ่มแล้วล่ะเก่งมากฉันจะให้รางวัลเธอสักหน่อยนะ <Hey. S 1> แต่ถ้า oh. เป็นช็อกโะ oh. แลล่ะ มันน่ากินมากเลยใช่ไหมฉันปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะฉันยากเอาเข้าปากเองด้วยซ้ำไงนี่เธอลืมอะไรไปหรือเปล่าเออม็กเสียวดาได้แล้วช็อกโกแลตเป็นของเธอฉันจะเอาให้เธอไปเลยอ๋ยหัวชัมันคืออะไรอ่ะว้าวช็อกโกแลตแฟนเซฟไรที่ดีมากเลยฉันเลือกได้ถูกจริงๆรังชารที่แลของฉันไม่เคยพลาดฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมอันนี้มันร้อนจังเลย ว้าวถ้ามันไม่ตั้งมันสูงมากเลยแม้แต่ช็อกโกแลตก็ละลายด้วยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งถ้าฉันจะเปิดแอน่ะเรนเดอร์เลยอีกนิดนึงนะนี่เป็นของเธอแล้วอะไรกันเนี้ยนี่มันม่เหมือนช็อกโกแลตสักนิดเลยโอ๊ยตาฉันมองไม่เห็นเลยนี่มันเกินไปแล้วนะนึกเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเท่าไหร่นะไม่สักนิดแต่มันไม่ใช่ความผิดของฉันนะเพราะเอ็มบางกำลังติดไฟต้งหากางนะ เราต้องไปเรียกช่วยเธอแล้วแล้วฉันจะเอาน้ำมันจากไหนนั่นเนี่นึกออกแล้วมีน้ำอี่ถังไงหวังวามันจะพอดับไฟได้นะน้ำเหนในที่สุดเย้เขายังช่วยนะฉันรู้สึกดีขึ้นต้องเยอะเลยดีจัองที่ทุกอย่างจบลงด้วยดีถึงเวลาของรอบที่สองแล้วล่ะรรนดานเรามาเริ่มกัเธอกันเลยย <Hey. S 1> ได้เสมอเรียบร้อย ความกล้าของเธอทําให้ฉันมีความสุขตลอดเลยเอาล่ะฉันจะทำยังไงดีกับเครื่องสำอางพวกนี้นะแต่ฉันหวังว่าเธอจะรู้นะว้ามีหลายอันเลยเจ๋งยังมีอีกอย่างนะเดี๋ยวลงมาเลยฉันลับอยู่ว้าวนี่มันคือกล่องเครื่องสำอางนี่ฉันรักการแต่งหน้าที่สุดเลยเริ่มกันด้วยอายแชโดว์ละกันสีสวยจังเลยเยี่ยมถึงเวลาหยิบแปรงขึ้นมาลรวก็สร้างสรรค์กันแล้วล่ะ ฉันมั่นใจว่าฉันสร้างผลงานชิ้นเอกออกมาได้เลยฉันแค่ต้องการเวลานิดหน่อยอู้หลานค่ะเออฉันไม่ชวนเธอดีกว่าฉันไปหาเอมมาดีกว่าเป็นไงบ้างทุกอยางโอเค,ออเคฉันตัดสินใจได้แล้วละ่ะเยี่ยมมากฉันดีใจมากที่เราไม่ต้องมาเสียเวลากันต่อไปก็คือไอเทมแสนอร่อยเธอต้องชอบมแน,น่นแน่ ทำไมมันเย็นจังเลยอะไรข้างในน้ำแข็งนั่นเหรอว้าวมันคือไอศครีมฉันชอบมันที่สุดเลยดีจังฉันได้เยอะมากเลยฉันพร้อมจะกินให้หมดแล้วมันอร่อยเวอร์เลยขอบคุณนะฉันหยุดมันได้แล้วฉันเหมือนเสพติดเลยล่ะเออเอมมาเธอน่าจะกินอย่างระวังหน่อยนะแล้วใครสอนล่ะก็ไอศครีมันอร่อยมากนี่โออฉันหนาวจังเลย บางทีอาจจะมีผ้าห่มให้ไหมนะจะเปิดฮีตเตอร์ให้กันได้นะหรือบางทีก็กดปุ่มนี้แหอะจะทำอะไรนะเอ็มมาจุดนี้ต้องทำทุกอย่างพังแน่เลยมิเรนดามาช่วยฉันเร็วเข,าข้าเกิดอะไรขึ้นโอ้ใช่ได้ป่ะผมโอแหละ thank you งั้นฉันขอย,ยืมหน่อยนะเอาไปทำไมไปถามที่หลังนะ่ะก่อนอื่นต้องช่วยเอ็มมาให้อุ่นขึ้นเดี๋ยวนี้ฉันขยับได้แล้ว เยยี่มขอบคุณมากนะเว้นแต่ไอศครีมของฉันละลายหมดเลยโอ้ไม่นะนี่มันล้มเหลวที่สุดเลยใช่แล้วเอมม่าเธอคิดถึงอาหารมากเกินไปนะครั้งนี้แล้วทำไมไม่ได้ปลอบผมมาเคืนฉันสักทีฉันเห็นมรกกพร้อมสำหรับรอบถัดไปแล้วงั้นก็อย่ารอช้าฉันก็ตุ่มแล้วมาเลยตามใจเธอเลยม่รนดาฉันไม่อยากเชืกัเธออู่แล้ว แต่ก่อนอื่นเราจะเริ่มที่เธอต้องใส่ชุดป้องกันเสก่อนเอานี่ไปนะเธอต้องเช้ม,มันได้สิอย่างนี้ทำอบอกเลยเยี่ยมเลยงั้นก็มาเริ่มกันอีพวกนี้มันหนักมากเลยฉันแทบจะยกไม่ไหวแนะี่อ้าเจ็บจเลยนัมันอะไรนะโทษทีฉันทำมันหลุดมือนะตอนนี้ก็ลับที่เหลือนะอเจ็จังเลย รอสักคีฉันเห็นดาวกำลังหมุนรอบตัวแล้วเนี่ยอิดกันเหรอแต่ฉันต้องใช้อิดมากไปทำไมขนาดนี้ <Yeah! S 1> นั่นก็เธอเอาซีเมนต์กับเครื่องมือไปด้วยนะเธอจะต้องสร้างอะไรสักอย่างนะเธอตัดสินใจได้เลยมันไม่มีข้อจำกัดแต่ฉันไม่เคยสร้างอะไรมาก่อนนี่ฉันไม่รู้ต้องจัดการยังไงได้ซ้ำ มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแต่ว่าอาจจะเป็นโอกาสที่จะได้แสดงจินตนาการอันล้ำลึกของฉันก็นได้นะมาเริ่มกันเถอะฉันมั่นใจว่าออกมาอลังการแน่นอนฉันเริ่มจากตรงนี้เยี่ยมนี่มันน่าตื่นเต้นมากเลยฉันรู้ตัวเลยว่าตอนนี้มันต้องเป็นกำแพงที่สริมมากฉันไม่สงสัยเลยว่าเธอทำได้งั้นฉันขอตัวก่อนนะตาฉันแล้วเหรอเร็วจังโอเคงั้นฉันกดปุ่มนี้ เยี่ยมเอ็มมาฉันมีอะไรที่น่าสนใจให้เธอเหมือนกันมาใกล้ๆสิเร็วเข้านั่นมันอะไรอะฉันรู้สึกแปลกมากเลยมันเหมือนมทรไซเป็นตันๆในเสื้อฉันเลยันส่งผ่านไปได้ดีเยี่ยมยบายสิ่งที่ฉันต้องทำแค่ให้เครื่องมือกับเอ็มมา พวกมัอย่าเธอก็เข้าใจเองล่ะรับนะเข้าใจแล้วฉันสามารถเล่นกระสางกองกระสาทรายได้ขอบคุณนะฉันว่ามันน่าสนุกดันแน่นานมากเลยฉันไม่ได้ก่อทรายน่ะฉันเคยชอบมันมากเลยล่ะฉันเห็นว่าเธอกำลังสนุกดิออใช่ดูสิมันออกมาย่างขนาดไหนโว้เป็นประสาทที่สวยมากเลยมันสวยงามอลังการมากเออแล้วน้ำนคืออะไรอ่ะ ชอบตักของฉันไหมฉันพยายามสุดๆเลยขอดูใกล้ๆหน่อยนะเสร็จแล้วเรียบร้อยดูยเหมือนว่าเอ็ดยังไม่เข้าที่เลยฉันจะแก้ไขมันเองถ้าทาไมันลงไปนะตอนนี้มันกำลังจะพังแล้วโทษทีช่วขยะช่วยนะออขอบคุณโทษทีนะ